มาดูกันจ้าทุกคนว่าคุณลูกสาวสั่งอะไรมาให้คุณแม่อีกนะจ๊ะ อะไรคะคุณลูกอันนี้
บัวลอย
บัวลอยรวมมิตรนะจ๊ะใช่ไหมบัวลอย
อืม
โอ้ ทุกคนนี่บัวลอยจ้ะ เดี๋ยวเรามาชิมด้วยกันนะจ๊ะเนาะ อันนี้ทับทิมอันนี้ของลูกนะจ๊ะอันนี้ของคุณลูกจ้ะ
นี่ของแม่ทับทิมสลิม
อันนี้ของแม่เหรอจ๊ะอันนี้ก็ของคุณแม่นะจ๊ะ พี่น้องจ๋า บัวลอยแล้วก็อันนี้ค่ะทับทิมสลิมนี่ อันนี้ของคุณลูกเนาะบัวลอยอันนี้เนาะ
อืมธรรมดา
อันนี้บัวลอยธรรมดาธรรมดาจ้ะแล้วนี่อันนี้ก็ของคุณลูกสั่งมาทานเองนะอะไรคะเนี่ย
ยกสด
หยกสด พี่น้องหยกสดจ้ะมีกะทิให้ด้วยนะนี่เคยกินไหมทุกคนนี่ โอ้โหทำไมจะผอมล่ะพี่น้องจ๋า โอ้ยเนาะกลัว กลัวคุณแม่ผอมเอาช้อนมาจ้ะ ช้อนยุใสช้อนยุใส <laughs> น้ำแข็งยุใสนี่
เราไม่กินทีละอันแล้วจะกินหมดเลยเหรอ
ก็จะชิม จะชิมก่อน มิกซ์ไตรนี่ แมวทะเลาะกันทุกคนมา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  โอ้โหอันนี้บัวลอย บัวลอยไข่หวานนะจ๊ะ เขาเรียกว่ายัดไส้หรืออะไร
เอ้าทำไมวันนี้
เขาเรียกอะไรจ๊ะ
มีไข่มาไหมเนี่ยไข่อยู่ไหน
เขาเรียกอะไรจ๊ะบัวลอย
บัวลอยไส้รวม
บัวลอยไส้รวมนะจ๊ะทุกคน
มีไข่หวานไหมเนี่ย
มองเห็นไหมจ๊ะโอ้โหพี่น้องจ๋า ไข่อยู่ข้างล่างมีมีมี
อ่า
มีมะพร้าวอ่อนด้วย อันนี้ไส้สีดำ
ไส้งา
งาดำชิมก่อนพี่น้อง อืม อืม
ยกสด
อืม มะพร้าวอ่อน มีข้าวโพดมีมะพร้าวอ่อนจ้ะ ซิมบอ แล้วก็มีอะไรนะเขาเหลืองๆอะไร ลูกอะไรลูก
แต่กล้วย
แปะกล้วยจ้ะทุกคน
อืมกะทิเค็มเนาะ
อืม
เค็มเค็ม
อืม
หยกสดกันซีนไปก่อนนะ
ใช่
อ่ะ
บังกัน พี่น้อง
อาชิมสักคำ
ชิมเลยจ้ะอ่ะชิมแล้ว
แม่ชิมไหม
ไม่เอาจ้ะ
ราดกะทิลงไป
หยกเขาเรียกหยกสด หยกสดเคยกินไหมทุกคน อืมกินบัวลอยเนาะอันนี้ไส้อะไรสีเหลือง
อืมหอม
ไส้อะไร
ไส้ ไส้อันนี้อ่ะ ถั่วเหลือง
ไส้ถั่วเหลืองทุกคนมา
ใช่ไหม
อืม
ถั่วเหลืองไหม
อืมอืม
หรือไส้มันไส้ฟักทองหรือเปล่า อืม รู้แล้วว่าทำไมกะทิต้องเค็ม หยกสดมันหวานมาก
อืมฮึ มือบางมือนุ่นบาง อือฮึ มะพร้าวอ่อนโอ้โห น้องมะพร้าวอ่อนแล้วก็แปะก๊วยจ้ะข้าวโพด อืม
น่าแซ่บ กินข้าวโพดสักคำ
<laughs> โอเคตักเลยสิอันนี้เผือกเนี่ย ใบเตย ไข่อยู่ไหนจ๊ะโอ้โหพี่น้องนี่ไข่ ไข่หวานอือ ไข่หวานเราจะไว้กินที่หลังจ้ะ เราจะชิมอันนี้ก่อนนี่ลูกนี่สีนี้อะไรเนาะนี่
ไม่รู้ชิมพอละไปกินสลิมมั้งสิ
อืมกำลังอร่อยเนาะ
สลิมมากิน
อืม
เราก็กินของเรา เรากิน บัวลอยก็ร้อนๆกินก่อนเย็น
แล้วหลิบไปใส่ตู้เย็นก่อนกินที่หลังเพราะว่ากินอันนี้ ใส่ตู้เย็นพร้อมกับน้ำแข็งไปใส่ช่องฟิตเลย อันนี้ใบเตยนะจ๊ะเนี่ยใบเตย
ๆไม่ใช่
สีเขียวอ่ะ คืออะไรสีเขียว
ไม่รู้ ไม่ใช่ใส่ใบเตยแน่ๆใช่แหละ อืมนี่ก็อร่อย
ใส่มะพร้าว ใส่มะพร้าวก็มีเนาะ อร่อยมาก โอ้โห มะพร้าวอ่อน อืม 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 กะทิเข้มข้น อืม
หวานแบบหวานมะพร้าวอ่อนข้าวโพดโอเค
ใช่ไหม
อืม
สีแดงๆนี่อะไร
เลือด
ใช่อะไรเอ่ยนะ เราเจาะดูก็ได้นะเราไม่รู้ใส่อะไร
เลือดหมา
ไส้ถั่วเหลือง สีแดงทำไมเป็นไส้ถั่วเอองง ไม่รู้ไส้อะไรกินทั้งลูกเลยถึงจะอร่อย อืม แบบกล้วย อืม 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 อร่อยที่สุดก็คือมะพร้าวอ่อนนี่นะ อืม จริงๆเจ้านี้เนี่ย คือมะพร้าวอ่อนเขาเนี่ยแบบหืม สุดๆเลยอร่อย ยอมอ้วน
แซ่
จริง
บ
ๆ นานๆกินครั้งหนึ่งไม่ได้กินบ่อยไม่อ้วนหรอกเนาะ เดือนหนึ่งจะกินสักครั้งหนึ่งนะจ๊ะคุณผู้ชม ไม่ได้กินบ่อยเด้อ
ใช่เหรอ
อืม
สองอาทิตย์ที่แล้วมาสั่งให้กินอยู่เลย
อืม มันก็มีแต่ธัญพืชนะธัญพืชทั้งนั้นแล้วก็ไม่หวานเลย ไม่หวานเลยนะจ๊ะ มันอย่างเดียวจ้ะ ไม่หวานแทบไม่หวานเลย
อันนี้คือสั่งแบบหวานปกติ
เนาะ อืม อืม มะพร้าวชิ้นนี้เฮ้อคือถ้วยนี้มีแต่ธัญพืชทั้งนั้นเลยจ้ะ
คุณกินแป้งธรรมดาไหม
ไม่
นุ่มนะ
เหมือนกัน
ไม่เหมือน
อืม อือหือ น้ำแข็งมาใส่ช่องฟิตให้คุณแม่สิคะคุณลูก
อืมเอาไปใช้ กินอยู่
เอานี้ไส้เผือกแน่นอนจ้ะ ใช่ไหมนะ ทุกคน มา
ก็กัดดูก่อนสิ
อือหือ ไส้ดิม
หนึ่งคำ
ไว้กินพรุ่งนี้จ้ะกินไม่ไหวแล้ว เพราะว่าอันนี้อิ่มแล้ว อันนี้ใส่ตู้เย็นได้ อันนี้เรากินให้หมดเนาะ เป็นธัญพืชทุกคน มันไม่หวานนะ มันไม่หวานเหมือนเราซื้อเอ่อของหวานถุงสิบบาทยี่สิบบาทนะทุกคน อืม
แต่หอม
อืม ธัญพืชก็ครึ่งถ้วยดูมะพร้าวนี่ก็โอ้โห ล้นถ้วยแล้ว
เดี๋ยวได้ไงเจ็ดสิบห้าบาท
ถ้วยเท่าไหร่ลูก
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าบาทถ้วยนี้จ้ะ อือหือ
หวานแซ่บ ชิมไหม
อือหือ โอ้ย เก้านาที ทุกคน พี่น้อง ไปก่อนจ้า อร่อยมาก บัวลอยรวมมิตรนะจ๊ะเป็นแบบยัดไส้แล้วก็มีธัญพืชเต็มถ้วยเลยเนาะ ไม่หวานนะคะรสชาติมันๆแค่นั้นเองค่ะอร่อยมากเลย วันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายจ้าพบกันใหม่คลิปโอหน้าจ้าเจ้าเจ้า